สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ใบหม่อนฟาร์มนะคะก็ได้เหมานะคะฟักทองของเกษตรกรนะคะ ที่เป็นของที่ตกเกรดนะคะ ที่เขาไม่สามารถนำไปใช้อะไรได้นะคะ ปกติเขาก็จะทิ้งไปนะ ผู้เลี้ยงแมลงนะคะ ให้กับจิ้งโก่งให้กับแมลงของเราเนี่ยก็ได้ทำการเหมาของเขามาเนี่ยอย่างเงี้ยเขาก็ได้วันนี้เหมามา1 ตันนะคะ ลูกใหญ่ๆมีแต่สวยๆทั้งนี้เลยเนี่ยถ้าใครสนใจนะ เอาไปทำกับข้าวก็มาดูได้นะราคาถูกนะ วันนี้เราจัดให้เป็นราคาแค่7 บาทนะถูกมากนี่นะคะเมื่อกี้เขาจะทิ้งไปคือมันเสียดายมากอ่ะเขาบอกว่าปกติ จะส่งห้าง แต่ว่าพอห้างเขาก็คัดลูกดีๆไปแล้ว เหลือเกรดอย่างเงี้ยเขาก็จะทิ้งไถกบไปอะไรไปก็คือมันไม่ได้ แต่ถ้ามาอย่างเงี้ยเห็นไหมเขาก็ได้ค่ากับข้าวอีกหลายพันเลยนะคะ ในอันวันนี้เราเอามา1 ตัน 1,100 กิโลเห็นไหมก็เป็นการช่วยเหลือชุมชนอีกหนึ่งอย่างนะคะ เรามีรายได้เขามีรายได้ต่อกันมา และฟักทองเนี่ยเป็นฟักทองที่ดีด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันสวยมากอะค่ะเนี่ย คือน้องจิ้งโก่งของเราเนี่ยบอกเลยว่าเนี่ยเราจะเอาฟักทองพวกอย่างเงี้ยนะคะให้กับน้องจิ้งโก่งของเรา ที่ลูกค้าว่าเฮ้ยจิ้งโก่งของใบหม่อนฟาร์มเนี่ยสดสะอาดนะคะ ตัวใหญ่ไข่แน่มีคุณภาพสินค้า คือของเราเนี่ยจะให้ฟักทองนะคะก่อนจับทุกฟาร์มเลยนะคะ เพื่อ ลูกค้ากินไปแล้วเนี่ยหอมนะคะ เวลาเราต้ม เวลาเราคัดอะไรก็จะหอมฟักทองไข่จะเหลืองน่ากิน อันนี้คือสินค้าของใบหม่อนฟาร์มนะคะทำของดีให้ลูกค้านะคะอันนี้ก็ช่วยเหลือเกษตรกร ของเรานะคะ อีกหนึ่งอย่างเนี่ยเขาได้เงินหลายพันเลยใน1 ตัน 100เนี่ยเห็นไหมก็จะเป็นการสร้างรายได้ต่อกันไปในชุมชนนะคะมาดูใกล้ๆเลยมาดูใกล้ๆเลยว่าความสวยของแต่ละลูกอ่ะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ลูกใหญ่ทั้งนั้นเลย ใหญ่มากอ่ะอุ้ยยกไม่ไหว นี่ ใหญ่กว่าหน้า เห็นไหมคะนี่ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะใบหม่อนฟาร์มฟาร์มจิ้งหรีดครบวงจรค่ะ